สวัสดีครับเพื่อนๆ ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ เราก็มาต่อกันที่พระนครคีรีเขาวังครับ
โอเค ไปกันเลย
โดยก่อนเข้าชมพระราชวังนะครับ เราก็ต้องไปซื้อตั๋วกันก่อน สำหรับผู้ใหญ่ตกคนละ 80 บาท เด็กเล็กคนละ 15 บาทครับผม โดยเราต้องนั่งรถรางไฟฟ้าที่เรียกว่าเคเบิลคาร์ขึ้นไปนั่นเองครับผม
โอ้ ไม่เคยขึ้นนะครับเนี่ย ถึงแล้วทุกคนสูงมาก เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปนะครับ
นี่ขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็ต้องแสดงบัตรต่อเจ้าหน้าที่ แล้วก็เข้าชมความงามในอุทยานประวัติศาสตร์กันเลยครับผม โดยสถานที่แรกที่เราจะเข้าไปก็คือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครคีรีนั่นเอง
อันนี้คือเราจะถอดรองเท้าเข้าไปนะครับ คือเจ้าหน้าที่จะมี ถุงให้เราใส่นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้นี้เพิ่งเข้าพิพิธภัณฑ์มานะครับ เขาก็ห้ามถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ ก็ข้างบนนะครับ ผมก็บอกคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็จะมีห้องบรรทมแล้วก็ห้องที่ทำงานของรัชกาลที่4นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก
ส่งห้องส่งอาบน้ำ
ก็จะมีห้องทรงอาบน้ำห้องนั่งเล่นห้องแต่งตัวอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปจุดอื่นกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหอชัชวาลเวียงชัย เห็นวิวมันจะสวยๆดี
สำหรับหอชัชวาลเวียงชัยนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกัน จะมีรูปทรงคล้ายกระโจมไฟ จุดนี้นี่ก็สามารถเห็นวิวทิวทัศน์ของเมืองเพชรบุรีได้อย่างสวยงามเลยครับผม เดี๋ยวเราจะเดินเท้าไปต่ออีก 3 ที่นะครับ ก็คือวัดพระแก้วน้อยที่ติดกับพระปรางแดงนะครับ ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเจดีย์แดง แล้วก็ไปต่อที่สุดท้ายก็คือพระธาตุจอมเพชรขากลับนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 5-7 นาที ระยะทางก็ประมาณ 300-400 เมตรประมาณนี้นะครับ ไปกันเลย
เพื่อนๆ อันนี้เราก็มาถึงจุดตรงที่ไกลที่สุดนะครับ ที่ผมชี้มาเนาะตอนนั้นเนาะใช้เวลาประมาณ7นาที7หรือ8นาทีประมาณนั้นนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าวัดพระแก้วน้อยนะครับนี่ข้างบนนี้ วัดพระแก้วน้อย
สำหรับวัดพระแก้วน้อย เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเพื่อเป็นวัดประจำราชวังฤดูร้อน ภายในวัดก็จะประกอบไปด้วยพระวิหาร พระสุทธเสลเจดีย์ พระปรางแดง ศาลาลาย และหอระฆังครับ
อันนี้เราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ทางขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆอันนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายนะครับที่อยู่บนยอดเขานะครับซึ่งเป็นจุดที่ นักท่องเที่ยวทั้งหลายครับก็จะมากราบตรงนี้นะครับ
บริเวณด้านข้างพระวิหารหรือพระอุโบสถเล็กจะมีทางเชื่อมไปยังพระสุทธเสลเจดีย์ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีวิวทิวทัศน์สวยงามมองเห็นเมืองเพชรบุรีได้อย่างชัดเจนครับ
นี่ครับทุกคน ถึงจุดสุดยอดแล้ว สวยครับสวย
และนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ก็คือพระปรางแดงหรือเจดีย์แดงที่ชาวบ้านเรียกกันภายในองค์พระปรางปัจจุบันประดิษฐานพระไพรีพินาศจำลองอยู่ครับ
โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะไปอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นทางขากลับ รีบไปเพราะว่าเรามาสาย เรามาที่นี่สายเพราะที่นี่เขาปิดกี่โมงนะ5 โมง ปิด5 โมงนะครับ
อีกจุดหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือพระธาตุจอมเพชรใช้เวลาเดินเท้ามาไม่ไกลจากวัดพระแก้วน้อย
เดี๋ยวมันจะมีทางเข้าไปนะครับนี่ก็คือด้านใน นี่เลยครับ เข้าไปด้านในเลย ไป
พระธาตุจอมเพชรเป็นพระเจดีย์ทรงลังกาสีขาวมีอายุเก่าแก่มากในประวัติกล่าวไว้ว่าสร้างมานานก่อนที่จะสร้างพระราชวังพระนครคีรีเลยนะครับ จนมาถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 โปรดเกล้าให้ซ่อมแซมและเสริมให้สูงขึ้นแล้วบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ภายในแล้วพระราชทานชื่อว่าพระธาตุจอมเพชรนั่นเองครับ
เป็นไงครับเพื่อนๆสำหรับ EP นี้อาจจะรีวิวไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะฮะแต่ก็พยายามรีวิวให้ดีที่สุดนะครับผม คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะกลับกันเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม บ๊ายบาย